ของเรานะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วยังไม่หมดเนาะยังมีส่วนที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์กระโดดข้ามการวางแผนไปหนึ่งเรื่อง นะสาเหตุเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการคำนวณนะอาจารย์ก็ cover ที่มันเป็นเนื้อหา ที่เป็นเนื้อหานะครับของบทที่สิบเอ็ดจนหมดก่อน แล้วก็ค่อยวนกลับมาที่การคำนวณอีกทีนะดังนั้นการคำนวณในบทที่สิบเอ็ดนะครับจะชื่อว่า เอ็ม อาร์ พี ซึ่ง เอ็ม อาร์ พี จะอยู่ในหนังสือหน้า สองร้อยสิบแปด แต่หนังสือหน้า สองร้อยสิบแปด ครับ จะเป็นเนื้อหาของ เอ็ม อาร์ พี แต่อาจารย์จะสอนเนื้อหา นิดเดียว ที่เหลือเป็นคำนวณดังนั้นส่วนที่ไม่มีครับในหนังสือคือการคำนวณต้องจดเพิ่ม เนื้อหามันมีอยู่แล้ว รูปนี้ที่อาจารย์เปิดบนกระดานเราก็เปรียบเทียบกับหน้า สองร้อย ยี่สิบเอ็ด สองร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นข้อมูลที่แปลมาให้แล้ว โอเคนะ อาจารย์เริ่มแล้วนะ เอ็ม อาร์ พี ครับตั้งแต่หน้า สองร้อยสิบแปด ของเรา ชื่อของมันคือการวางแผนความต้องการ วัสดุ การวางแผนความต้องการวัสดุ ชื่อภาษาอังกฤษอยู่ตรงนี้ครับ อ๋อตกไปนิดหนึ่งมี requirement ด้วย Material Requirement Planning มีชื่ออยู่ในหน้า สองร้อยสิบแปด อยู่แล้วเนาะ จุดประสงค์ของมัน จุดประสงค์ของแผนนี้ครับ ต้องการให้เราสามารถระบุจำนวนของชิ้นส่วนที่ควรจะได้มา กับเวลาที่ควรจะได้มา อาจารย์สรุปหมดแล้วนะครับ เนื้อหาอย่างที่บอกเนื้อหามีในหนังสือนะครับ แต่อาจารย์จะสอนเป็นคำนวณนะ ดังนั้นทุกอย่างที่พูดนำไปสู่การคำนวณ เป็นข้อสรุปหมดแล้วนะ การวางแผนความต้องการวัสดุทำเพื่อหนึ่งให้ทราบจำนวนที่ควรจำนวนของชิ้นส่วนส่วนประกอบที่ควรจะได้มา สองคือ เวลาที่ควรจะได้ชิ้นส่วนเหล่านั้นมา สองอย่างนะครับ ปริมาณจำนวนและเวลา แต่การที่จะคำนวณมันได้ แต่การที่จะวางแผนตัวนี้ได้ เราต้องมาทราบภาพรวมของมันก่อน จริงๆฟังจากชื่อแผนครับ ดูแล้วโอ้เหมือนยิ่งใหญ่อลังการ จริงๆง่ายโคตรครับ แผนนี้มี concept แบบนี้ สมมุติครับสมมติ เย็นนี้เราเลิกเรียนสมมติอาจารย์สอนติวยาวไปหน่อย เลิกเรียนไปประมาณสักทุ่มครึ่ง ฟังดีๆนะนี่คือ concept ทุ่มครึ่งนะ ประมาณสองทุ่มครึ่งนะบ้านเราสมมติอยู่แถว ลาดพร้าว เราก็กะประมาณว่าถ้าเราเลิกเรียนทุ่มครึ่งครับ เราจะกลับถึงบ้านประมาณสองทุ่มครึ่งใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่ทีนี้ก่อนที่เราจะเลิกเรียนครับ เราก็นึกขึ้นมาได้ว่าโอ้ วันนี้อาจารย์สอนติวยาวเว้ย ดังนั้นกลับถึงบ้าน ข้าวเย็นก็ยังไม่ได้กินเลยตอนเย็นเนื่องจากเราเรียนต่อมาจนถึงทุ่มครึ่งใช่ไหม ออกจากมอทุ่มครึ่งถึงบ้านสองทุ่มครึ่งยังไม่ได้กินข้าวเย็นแน่เลยพอถึงบ้านปุ๊บ มันก็มี ละครที่ เรากะจะรอชมอยู่แล้วตอนสองทุ่มครึ่งละครหลังข่าวชื่อ เมียสองพันสิบแปด ใช่ไหม จะดูอยู่แล้ว ดังนั้นแปลว่าเรากลับถึงบ้านเรามีโอกาสได้กินข้าวไหม ถ้าแม่ไม่ได้ทำไว้ให้ไม่มีครับเพราะเราไม่มีเวลาเหลือครับ หมายถึงเราออกจากมอทุ่มครึ่งถึงบ้านสองทุ่มครึ่งเราต้องเปิดทีวีดูละครที่เราอยากดูทันทีเลยไม่สามารถไปไหนได้คุณจึงดีไซน์แผนครับ คุณจึงดีไซน์แผน ดีไซน์แบบนี้ใช่ เอ๊ะเรามีอีกวิธีหนึ่งนี่หว่า มันมีอาหารบางอย่างที่เราสามารถสั่ง Delivery ได้เช่นพิซซ่า ถ้าเราสั่งพิซซ่ามา แล้วเรากินไปด้วยดูละครไปด้วยน่าจะดีนะ ไม่ต้อง move ไปไหน ได้ดูละครด้วยแล้วก็ตอบสนองความหิวของเราด้วยโดยการกินไปด้วยคำถามครับ คุณควรสั่งพิซซ่าเวลากี่โมงดีที่สุดคุณควรสั่งพิซซ่าขณะที่คุณทำอะไรอยู่ดีที่สุด อ่า ถ้าไม่คำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยในการจราจร ขณะที่คุณขับรถไปได้ครึ่งทางครับออกจากมอทุ่มครึ่งใช่ไหมรถติดอยู่บนวิภาวดีรังสิตตอนสองทุ่มพอสองทุ่มปุ๊บคุณควรยกหูโทรหาพิซซ่าเอ้ยพิซซ่าหน้านี้หน้านี้หน้านั้นช่วยส่งไปที่บ้านหลังนี้ซึ่งบ้านเมมอยู่ในเบอร์นี้อยู่แล้วใช่ไหมครับพอคุณจอดรถถึงหน้าบ้านปั๊บมอเตอร์ไซค์พิซซ่าก็จะจอดหน้าบ้านคุณพอดีเช่นกัน คุณก็จ่ายตังค์เอาพิซซ่าขึ้นรถถอยรถเข้าบ้านเดินถือพิซซ่าเข้าไปกินเปิดทีวีแล้วก็กินไปพร้อมดูทีวีไป เป็น solution ที่ลงตัวที่สุดเรื่องที่เล่ายากไหมไม่ยาก ใช่ป่ะแค่วางแผน เวลาให้ดี การวางแผนนั้น เขาเรียกการวางแผน ล่วงหน้าเนาะ ใช่ไหมเป็นการวางแผนล่วงหน้าใช่ไหม ดังนั้นจำไหมครับว่า เอ็ม อาร์ พี มี concept แค่นี้เองแค่เรื่องที่เล่าเนี่ยเสร็จนะฮะ เข้าสู่การคำนวณหากเราจะคำนวณ เอ็ม อาร์ พี ได้ครับจะต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญ หลายอย่าง ไอ้รูปที่ใหญ่ๆเนี่ยนะคือองค์ประกอบที่เราจะใช้นำมาคำนวณประกอบด้วยด้านบน ผมแปลรูปในร้อยหน้าสองร้อยยี่สิบเอ็ดให้แล้วเป็นภาษาไทยนะครับประกอบด้วยด้านบน ไม่อธิบายยาวอธิบายในเชิงสรุปว่า สิ่งที่เป็นข้อมูลอย่างแรกที่เราจำเป็นที่จะต้องได้ได้มาจากความต้องการของลูกค้าซึ่งความต้องการของลูกค้าได้มาจากสองทาง หนึ่งได้มาจากตัวลูกค้าเอง วงกลมด้านบนอันนี้นะได้จากความต้องการจริงของลูกค้า สองได้มาจากการ forecast หรือพยากรณ์ได้มาจากสองทางแต่ความต้องการของลูกค้าครับลองนึกดูนะความต้องการของลูกค้าลองนึกดูนะ ถ้าคุณจะซื้อรถสักคันครับความต้องการของคุณอยู่ที่รถยนต์ หรืออยู่ที่ชิ้นส่วนของรถยนต์ครับ คุณจะซื้อ Toyota ซี เอช อาร์ สักหนึ่งคัน ความต้องการของคุณอยู่ที่ ซี เอช อาร์ หรือความต้องการของคุณอยู่ที่กระจกมองข้าง ซี เอช อาร์ ครับ ง่ายๆอยู่ที่ตัวสินค้าสำเร็จรูปนั้นใช่ไหมครับ ดังนั้นความต้องการของผู้บริโภคโดยส่วนใหญ่นำมาซึ่งข้อมูลที่หนึ่งข้อมูลแรกที่ เอ็ม อาร์ พี จะต้องมีคือ ความต้องการของสินค้าสำเร็จรูป จดไว้นะครับกล่องบน สิ่งที่จะต้องมีข้อมูล มาในการคำนวณอย่างที่หนึ่งคือ ความต้องการของสินค้าสำเร็จรูปปีกขวา เอ๊ะปีกซ้ายในหนังสือคุณปีกซ้ายปีกซ้าย เรียกใบสั่งงานภาษาอังกฤษใช้คำว่า Bill of Material ใบสั่งงานคืออะไร ใบสั่งงานหมายถึงโครงสร้างของสินค้าหนึ่งตัว เช่น ขวดน้ำประกอบด้วยอะไรบ้าง หนึ่งขวด สองฝา สามฉลากสี่ ตัวน้ำที่อยู่ข้างในใช่ไหมครับ ดังนั้น Bill of Material หรือใบสั่งงานหมายถึงโครงสร้างของสินค้าตัวนั้น โครงสร้างของสินค้าตัวนั้นซึ่งเขาก็มีคำอธิบายเพิ่มเติมว่าโครงสร้างของสินค้าตัวนั้นได้มาจากการออกแบบเชิงวิศวกรรม วิศวกรออกแบบให้หน้าตาเป็นแบบนี้โอเคนะ นั่นคือข้อมูลที่สองที่ต้องมีในการคำนวณ ถัดมาข้อมูลฝั่งปีกขวา มีข้อมูลอยู่สองตัว ครับ รวมเรียกว่าสถานะของสินค้าคงคลัง รวมเรียกว่าสถานะของสินค้าคงคลัง สถานะคือ transaction transaction คือการเข้าออก การที่สินค้าคงคลังนั้นเข้าและออก เรียก transaction เหมือนเวลาเราไปทำธุรกรรมที่แบงก์ เกิด transaction ทางการเงินก็คือการเอาเงินเข้าเงินออกเช่นเดียวกันครับ inventory record file หรือสถานะของสินค้าคงคลังเกิดจากการเข้าออกของสินค้าคงคลัง เรียก inventory transaction ข้อมูลที่สำคัญสองอย่างที่ทำให้สินค้าคงคลังเข้าออกได้หนึ่งคือ ระยะเวลารอคอยสินค้า หรือที่เราเรียกว่า lead time lead time รู้จัก lead time เนาะ ระยะเวลารอคอยสินค้าคือตั้งแต่ลูกค้าสั่ง จนได้รับสินค้านั้น ตัวอย่างพิซซ่าที่อาจารย์เล่าเมื่อสักครู่ lead time คือเท่าไหร่ครับ สามสิบ นาที นั่นคือ lead time เห็นนะ ข้อมูลที่สองที่ต้องมีครับ ข้อมูลที่หนึ่ง lead time นะ ระยะเวลารอคอย ข้อมูลที่สองครับคือจำนวนสินค้าคงเหลือ ปลายงวด เวลาเราใช้สินค้าคงคลังไปอาจจะมีของเหลือ เก็บไว้ในคลัง การเหลือไว้ในคลังไม่ได้เหลือไว้เปล่าๆปี้ๆเหลือไว้เพื่อเอาไปใช้ยกยอดไปใช้ในงวดถัดไปเราเรียนบัญชีมาแล้วใช่ไหม สินค้าปลายงวดก็จะถูกยกไปเป็นสินค้าต้นงวดถัดไป ใช่ไหมครับอ่ะดังนั้น เรียกว่าสินค้าคงเหลือปลายงวดข้อมูลที่สองโอเคนะจารย์ทวนอีกทีนะครับ ดังนั้นการที่เราจะคำนวณ เอ็ม อาร์ พี ได้ การที่เราจะวางแผน เอ็ม อาร์ พี ได้ จะต้องมีข้อมูลสำคัญ สี่ อย่าง หนึ่ง ความต้องการของสินค้าสำเร็จรูป สอง โครงสร้างผลิตภัณฑ์ สาม ระยะเวลารอคอย และ สี่ สินค้าคงเหลือปลายงวด สี่ ข้อมูลนะครับ เมื่อเอา สี่ ข้อมูลนี้ครับ ใส่เข้าไปในแผน คำถามคือเวลาเราวางแผนเราได้อะไรฮะ ขณะนี้ตอนนี้ทุกคนกำลังวางแผนอะไรอยู่อย่างหนึ่ง วางแผนการ ลงทะเบียน บางคนอาจจะไม่วางบอกเพื่อนลงไงฉันก็ลอยไปลงตามนั้น เพื่อความมีเพื่อนเรียนสบายใจ <laughs> ใช่ไหม ถ้าเราวางแผนการเรียนสิ่งที่เราได้จากแผนการเรียนที่เราวางคืออะไรฮะ วันเวลา สิ่งที่ได้จากการวางแผนคือตารางเวลาอันหนึ่ง ใช่ปะ อาจารย์เรียนวิชานี้กับอาจารย์พัดบ่ายเรียนวิชานี้กับอาจารย์เก๋ วันอังคารเรียนวิชานี้ตอนเช้ากับอาจารย์โก้ เรียนวิชานี้กับอาจารย์ดิวตอนบ่าย ตารางเวลา ใช่ปะ แผนสิ่งที่ได้จากแผนคือตารางเวลา อีกหน่อยคุณไปทำงานก็เหมือนกันนะ คุณวางแผนงานถูกใช้ให้วางแผนงาน สิ่งที่คุณได้ก็คือเขาเรียก timeline timeline ไม่เหมือน timeline ใน Facebook นะครับ timeline หมายถึงเวลาที่กำหนดว่าคุณจะต้องทำอะไร แบบนี้นะ เห็นไหมอ่าดังนั้นได้ทั้งข้อมูลที่จะสร้างมัน และบั้นปลายที่จะออกมาแล้ว ทีนี้เรามาดูวิธีการสร้างมันขึ้นมา อย่างที่ว่านะฮะ หน้า สองร้อยยี่สิบเอ็ด คือโครงของมัน แต่การคำนวณหลังจากนี้ไม่มีข้อมูลในหนังสือต้องจดเอานะฮะ ต้องจดเอา แต่ยังไม่ต้องรีบร้อนครับ เดี๋ยวผมจะเปิดหน้านี้ ย้อนกลับมาให้ถ่ายรูป ผมจะเปิดหน้านี้ย้อนกลับมาให้ถ่ายรูป ในรอบที่หนึ่งของการฟังฟังให้เข้าใจก่อน ไม่ยากง่ายมากง่ายมากง่ายมากฟังปุ๊บคุณคำนวณได้เลยเพียงแค่ ต้องเข้าใจถ้าผ่านเลยไปกลับมาอาจจะลำบากในชีวิตเล็กน้อย นะครับอ่ะเริ่ม ทวนอีกทีครับเมื่อกี้ผมบอกว่า เอ็ม อาร์ พี ต้องมีข้อมูลสี่อย่างคืออะไรบ้างนะความต้องการของสินค้าสำเร็จรูปโครงสร้างผลิตภัณฑ์ระยะเวลารอคอย สินค้าคงเหลือปลายงวดยอดเยี่ยมในหน้ากระดานนี้ครับขณะนี้มีข้อมูลสามในสี่อย่างซึ่งพอแล้วกับการคำนวณข้อมูลที่ได้มาอย่างที่สองเมื่อกี้อย่างที่สองเราจดว่าอะไรนะโครงสร้างผลิตภัณฑ์ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับกระจกมองข้างรถยนต์ อาจจะประกอบด้วยกรอบกระจกกับแผ่นกระจกกรอบกระจกอาจจะประกอบไปด้วยโครงพลาสติกกับน็อต แผ่นกระจกอาจจะประกอบไปด้วยกระจกและฟิล์มไม่งงนะนี่คือโครงสร้างผลิตภัณฑ์โอเคไหมแต่ใน แบบฝึกหัดก็แทนด้วยสัญลักษณ์ตัวอักษรเพื่อความดูง่ายโอเคไหมครับตัวที่อยู่บนสุดของโครงสร้างจะถือเป็นสินค้าสำเร็จรูปเสมอ ตัวที่อยู่บนสุดของโครงสร้างจะถือว่าเป็นสินค้าสำเร็จรูปเสมอซึ่งในที่นี้เราก็จะเรียกว่าสินค้าสำเร็จรูป A ชั้นถัดมาของมันคือ ชิ้นส่วนประกอบซึ่งในที่นี้ B กับ C อยู่ในฐานะชิ้นส่วนประกอบของ A โอเคไหมครับอย่างที่ว่าดูให้เข้าใจนะฮะอย่าเพิ่งคลายสมาธิ ถัดมาชั้นล่างถือเป็นชิ้นส่วนประกอบย่อยของชิ้นส่วนประกอบในความหมายหมายความว่า D กับ E อยู่ในฐานะของชิ้นส่วนประกอบย่อยของชิ้นส่วน B ขานี้ D กับ F ก็เป็นชิ้นส่วนประกอบย่อยของชิ้นส่วน C มีวิธีการอ่านเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะ ในแบบฝึกหัดในตัวอย่างใน ไม่มีในข้อสอบ ในแบบฝึกหัดควิสก็ตามอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นตัวแบบนี้ใช่ไหมอาจจะเป็นกระจกมองข้างอาจจะเป็นชื่อแบบที่อาจารย์เล่าตัวเลขที่ห้อยอยู่ข้างหลังคือจำนวนหน่วยที่ต้องใช้ตัวเลขที่ห้อยอยู่ข้างหลังคือจำนวนหน่วยที่ต้องใช้ในความหมายหมายความว่าอย่างนี้ครับสินค้าสำเร็จรูป A จะต้องประกอบจากชิ้นส่วน B สี่ชิ้นและชิ้นส่วน C สองชิ้นไม่งงนะสังเกตทุกครั้งเวลาการอ่านเวลาอาจารย์อ่าน อาจารย์อาจารย์จะอ่านจากบนลงล่าง จากซ้ายไปขวาเสมอเพราะมันเป็นแพทเทิร์น A หนึ่งชิ้นประกอบด้วย B สี่ชิ้นและ C สองชิ้น ดังนั้นส่วนต่อไปที่อาจารย์จะอ่านเดาที่ส่วนไหน ส่วนนี้ ส่วนนี้ด้านซ้ายไปขวาทันทีขานี้ B กลายเป็นชิ้นส่วนที่อยู่บนสุดครับ ซึ่งประกอบด้วยชิ้นส่วนย่อยสองตัว เวลาเราอ่านชิ้นส่วนที่อยู่บนสุดเราจะไม่อ่านเลขที่อยู่ข้างหลังมัน อ่านว่า B หนึ่งชิ้นประกอบด้วย D สองชิ้นและ E หนึ่งชิ้น สุดท้ายครับอ่านให้อาจารย์ฟังสิ C กี่ชิ้นนะ หนึ่งชิ้นประกอบด้วย D
สามชิ้น
อ่า ถ้าเมื่อใดคุณเผลออ่านว่า C สองชิ้นประกอบด้วย D สามชิ้นปั๊บ ผิดเตือนตัวเองไว้อย่างนี้ครับเตือนตัวเองไว้ด้วยวิธีนี้ครับว่าการคำนวณของอาจารย์ง่ายโคตรง่ายโคตรง่ายโคตรใช้สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์แค่สามเครื่องหมายคือบวกลบและคูณ หารไม่ใช้เป็นอันขาด ใช้แค่สามเครื่องหมาย บวกลบและคูณ หารยังไม่ใช้เลย ดังนั้นเมื่อใดที่คุณต้องเทียบบัญญัติไตรยางศ์ครับ C สองชิ้นใช้ D สามชิ้นแสดงว่ากำลังอ่านผิดไม่มีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์อะไรเกิดขึ้นเป็นอันขาด ไม่มีการใช้เครื่องหมายหารเป็นขาดครับ โอเคโครงสร้างผลิตภัณฑ์อ่านเสร็จแล้วการอ่านโครงสร้างผลิตภัณฑ์ถูกมีชัยไปกว่าครึ่งคุณจะทำ เอ็ม อาร์ พี ง่ายแล้วตอนนี้